อาจารย์นะฮะเขา ซัดกันอุตลุดเลยนะระหว่างเพื่อไทยกับพลังประชารัฐสายบ้านป่าเนี่ยอาจารย์
ครับ ก็อันนี้ก็เป็นการแก้เกมของพลังประชารัฐที่พยายามทำ
อืม
วางให้เห็นว่าเป็นการที่อธิบายต่อทางสังคมให้มีระบบมากขึ้น นะครับโดยใช้โฆษกพรรคนี่แหละคุณปิยะ ต๊ะวิชัยอย่าลืมนะครับคุณปิยะเนี่ยในฐานะที่เคยทำงานอยู่นครบาลมาก่อนก่อนที่จะไปเกษียณในผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าทางเหนือใช่ไหมครับ ดังนั้น
ใช่ครับ
ฝีปากจากโคนศิลปะการให้ข้อมูลในทางสังคมเนี่ยก็ไว้ลายตำรวจเก่า นะครับก็เอาละพลังประชารัฐก็มีทรัพยากรที่มีที่ใช้ที่มีเพราะอย่าลืมว่า
อืม
เอาจริงๆนะพลังประชารัฐก็โดนมาพรุนมาตลอดระยะเวลาหลายเป็นแรมเดือนนะครับทุกเรื่องทุกมิติ ถูกไหมครับแต่สังคมพยายามเชื่อไม่เห็นว่าเฮ้ย ทำไมต้องเป็นพลังประชารัฐเอาละพลังประชารัฐจะอยู่ในรัฐบาลก่อนอันนี้อยู่มายาวนาน มันเชื่อมถึงกับธุรกิจดิไอคอนการเติบโตเนี่ยก็เป็นไปได้แต่อย่าลืมว่าถ้าคนไทยทำทำธุรกิจเนี่ยคุณรัชพลพัฒน์พงศ์ก็รู้ดีเวลาเขายิงปืนหรือหว่านแหเนี่ยมันต้องนะยิงวงกว้างใช่ไหมครับนั้นต้องมีใครบ้างแหละที่ได้รับอานิสงส์ตรงนั้นตรงนี้ดังนั้นพรรคเพื่อไทยก็ถูกตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ย
ครับ
นี่แหละที่มีเทวดาหลายองค์และเทวดาตัวจริงเยอะด้วย เพราะเขาจริงว่าเทวดาในพลังประชารัฐเนี่ยที่คนพยายามจะเชื่อมโยงเนี่ยถ้ามองไปมองกี่มุมมิติก็น่าจะมีเทวดาองค์เดียวแต่หลายคนก็มองว่าเอ๊ะเทวดาในพปชรเขาไม่น่าจะมาหาเศษหาเลยกับไอ้เรื่องธุรกิจแบบนี้นะ ถูกไหมครับนี่การต่อสู้ด้วยการอธิบายคำพูดชื่อย่อตัวบุคคลอะไรต่างๆเนี่ย ปัญหาก็คือพรรคเพื่อไทยถ้านิ่งเฉยจนเกินไปสังเกตจะกลายว่าเป็นเรื่องการยอมรับ แม้แต่คำอธิบายว่าเป็นอดีตหรือสอบตกหรืออะไรต่างๆสสสอบตกเนี่ยแต่คุณควรจะว่าบุคคลที่อยู่สังคมกลางเนี่ยล่อท่านออกมาในที่แจ้งเนี่ยถ้าอยู่เฉยก็แสดงว่ายอมรับถูกไหมครับหรือใดๆก็ตามเนี่ยขยักต่อมามันทำให้เห็นว่าธุรกิจดิไอคอนเนี่ยมันขยายวงกว้างในแวดวงการเมืองประชาชนคงคิดว่าเทวดาก็คงไม่อยู่แค่สองพรรคนี้หรอกมั้งน่าจะอยู่อีกหลายพรรคหรือเปล่า ถูกไหมครับนี่ชาติประชาชนเขามองอ่ะถูกไหมฮะคือคุณจะยิงอะไรต่างๆเนี่ยยิงสปอตยิงโฆษณายิงเครือข่ายเนี่ยก็คงไม่จบแค่นี้แต่ต้องยอมรับว่าเพื่อไทยงานนี้เนี่ยนะครับจะโต้ตอบหรือจะ อัดกันไปอัดกันมามันไม่พอละใช่ไหมครับเพราะเกมนี้รู้สึกว่าจะลากเขาต้องเขาเรียกเรียกว่าอะไรเกมเข้ารบเข้าพงไปด้วยกัน ใช่ไหมฮะถ้าจะเอาพลังประชารัฐก็จะมีช้ำอะไรก็เนี่ยมันก็พรุนไปทางล่างแล้วนะคุณแต่เพื่อไทยต่างหากสิครับใช่ไหมฮะอ่าข้างหน้าช้ำแล้วใช่ไหมข้างหลังเอาโดนบ้างสิเอาหลังให้พรุนมากกว่านี้
อืม ครับ
นะครับเพราะอย่าลืมว่าความวัวยังไม่หายความตายก็ยังเข้ามาแทรกนะเรื่องคดีตากใบเรื่องก่อนก็ยังแบบร้อนๆอุ่นๆอยู่เลยเอามีเรื่องดิไอคอนที่ฟาดดึงเวลามาเป็นสัปดาห์เนี่ยก็แสดงว่าเพื่อไทยมีปัญหาเรื่องการแก้เกมหรือการวางบุคคลที่จะมาแก้ต่างให้สังคมเกิดน้ำหนักเกิดความเชื่อถืออันนี้ก็เป็นประเด็นที่เขาจะต้องขบคิดให้ตกนะครับว่าเพื่อไทยกำลังเจออะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาเป็นประนังมาเป็นเป็นระยะระยะที่ต้องโดนนะครับ
อ่านะฮะล่าสุดนี่พลังประชารัฐนี่นะฮะมาดอกใหม่ใหญ่กว่าเดิมก็คือ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นะฮะว่าด้วย
อ๋อครับครับ
นะการเจรจานะพลังงานมหาศาลระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยอันนี้ก็ก็
ก็ ครับ
ถือเป็นอีกก้าวจังหวะหนึ่งของพลังประชารัฐต่อพรรคเพื่อไทยเหมือนกันนะอาจารย์นะ
ซึ่งเขาก็รู้ว่าพรรคเพื่อไทยมีมีมีปัญหามีแผลมาก่อนใช่ไหมฮะตั้งแต่กรณีประเด็นอ่าวเขาพระวิหารหรือต่างๆเนี่ยใครจะดราม่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้แค่การสร้าง digital footprint หรือปมให้เห็นว่าเอาอีกแล้วพรรคเพื่อไทยตั้งแต่ทั้งไทยรักไทยพลังประชาชนจนมาถึงเพื่อไทยเนี่ย มีแคล้วอะไรจะต้องไม่มีเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนทางเพื่อนบ้านทางตะวันออกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาก็จริงนะครับผมมองว่าประเด็นนี้ต้องระมัดระวังมันเป็นประเด็นเซนซิทีฟถ้าถามคนในวงการนักการทูตนักความมั่นคงต่างๆเขาบอกว่าถ้าต่อสู้คดีความเรื่องศาลโลกจริงๆเราไม่น่าจะแพ้และได้น่าจะได้ประโยชน์มากกว่าฝั่งประเทศเพื่อนบ้านในกรณีเกาะกูดนะครับ เพราะเรื่องพิกัดพื้นที่ชี้วัดอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนอยู่แล้วว่าเกาะกูดเนี่ยงานเป็นของเราเพียงแต่ปัญหาที่มันมีดราม่าคือการจัดสรรทรัพยากรใต้ท้องทะเลต่างหากสัดส่วนหรือพื้นที่ที่มันคาบเกี่ยวหรือพิพาทเนี่ยใช่ไหมมันตีความคนละคนละมุมไอ้สองร้อยไมล์ทะเลไม่เหมือนกันไอ้ตรงนี้ต้องพูดกันด้วยความระมัดระวังแต่ต้องอธิบายฮะท่านผู้ชมครับเกาะกูดเป็นของเราแน่นอนไม่ต้องกลัวว่าจะมีกองกำลังมีอะไรเนี่ยอันนั้นไม่มีการเปิดเกมเปิดศึกอันนี้ต้องตัดออกนะเกาะกูดยังเป็นของเราล้านเปอร์เซ็นต์แล้วจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปแต่ปัญหาเรื่องพิพาทเรื่องทรัพยากรใต้ท้องทะเลต่างหากสิครับไอ้ตรงนี้คือว่าเราคุยกับเขากันกี่ครั้งแล้วคุยกันรู้เรื่องไหมนั่นแหละครับคือตรงตรงนี้ที่คนเขากลัวจะเป็นประเด็นดราม่าแล้วคน
ครับ อืม
อืม
ที่ไปดีลอะไรต่างๆเนี่ยเราไปยอมไป เจรจาต้าอวยเนี่ยฝั่งไทยเสียเปรียบหรือไม่ซึ่งไม่แคล้วใช่ไหมฮะก็จะโยงไปถึงการที่จำได้ใช่ไหมทนายธีรยุทธ์สุวรรณเกษรที่ไปร้องคุณทักษิณ เรื่องเหมือนการหัวหรือการ
อ๋อในหกประเด็นที่ว่านั้นหนึ่งในนั้นมีกรณีนี้อยู่ด้วยถูกไหมอาจารย์
การยอมกับสมเด็จ ใช่ใช่มันยังเดินทางมาไม่ถึงแต่ว่าเราจะเพลี่ยงพล้ำหรือการพูดคุยดีลอะไรต่างๆเนี่ยมันเข้าข่ายถึงว่าเป็นเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนแล้วประเทศชาติได้เสียประโยชน์หรือไม่อันนี้จะเป็นประเด็นที่ ถ้าตีดีๆหรือแบบอ่าอะไรตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะฝ่ายการเมืองหรือฝ่ายที่ไปดีลกับเขาเนี่ย มีนัยยะมีวาระอะไรต่างๆให้ประชาชนรู้บ้างได้หรือไม่อันนี้น่าสำคัญเหมือนกันนะครับแต่เรื่องดินแดนเรื่องอะไรเนี่ยไม่ต้องไปดราม่าว่าจะมีนู่นนี่นี่เราจะสูญเสียอันนี้ต้องใจเย็นๆครับไม่มีทางครับอันนี้ผมยืนยัน ครับ
อืมนะฮะคือหลายคนก็มองว่าไอ้ความสัมพันธ์นะเชิงตระกูลเนี่ยที่เขาแนบแน่นใกล้ชิดกันนี่มันดาบสองคมเหมือนกันเนาะ
จริงจริงจริง
อาจารย์เนาะ
อันนี้ต้องปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าต้องอย่าลืมสิว่าลูกสาวคุณเยาวภาคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์คุณเยาวภาก็เป็นลูกน้องสาวคุณทักษิณ
อืม
จริงๆเหมือนดองมันนะเนอะ
ใช่ไหมครับ ไปดองกับ
อืม
ลูกลูกชายในครม.ของตั้งแต่สมัยรัฐบาลสมเด็จฮุนเซน นะจนมามีอิทธิพลรัฐบาลพลเอกฮุนมาเน็ตอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นว่ามันความใกล้ชิดระหว่างสองสองเครือข่ายสองค่ายนะของตระกูลทางการเมืองอะไรต่างๆเนี่ยมันหลีกหนีความรู้สึกที่ประชาชนตั้งข้อคำถามสงสัยไม่พ้น
ครับ อืม
นะครับมันโอเคละมันเรื่องความรักมันไอ้อย่างเงี้ยมันเราไม่ต้องไปไปวุ่นวายไปว้าวุ่นมันเป็นเรื่องของเขาแต่พอเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนประเทศเนี่ยเออมันเอามาคาบเกี่ยวมันจะถูกผูกโยงเนี่ยว่าเป็นการเจรจาเป็นการที่เอื้อสัมพันธ์ในเรื่องทางการทำธุรกิจร่วมกันในอนาคตซึ่งเอาเรื่องของทรัพยากรของประเทศมาเป็นเดิมพันหรือไม่อันนี้ต้องต้องคิดอย่างละเอียดนะครับบางทีกระแสหรือความรู้สึกว่าเอาประเด็นเรื่องชาตินิยมมาจุดติดเนี่ยก็ต้องดูเลยว่าใช้แล้วมันสร้างสรรค์หรือสร้างผลกระทบกระเทือนหรือความเสียหายในวงกว้างวงกว้างต่อความรู้สึกต่อประเทศเพื่อนบ้านที่เรามีมองต่อเขาเพราะไม่ลืมปฏิเสธไม่ได้ครับว่าทุกครั้งการเมืองทั้งสองประเทศชอบเอาความขัดแย้งตรงเนี้ยมาหากินสร้างคะแนนนิยมในประเทศตัวเองเสมออันนี้ต้องยอมรับนะครับฝั่งนู้นเขาก็ใช้เรื่องของเราเนี่ยแหละมันเป็นสารตั้งต้น
อืมอืมคือคือไอไอ ไอความขัดแย้งนี้ไม่ใช่เฉพาะเราอย่างเดียวนะเวลาทางนู้นเขาก็หยิบยกไปสร้างความนิยมเหมือนกันถูกไหม
ใช่ ใช่ สร้างคะแนนนิยมเวลาใกล้การเลือกตั้งเอาอีกแล้วเราเป็นตัวร้ายตามฟอร์ไปแล้วแล้วเขาก็ปลุกได้คะแนนชนะคะแนนการเลือกตั้งถล่มทลายถูกไหมครับแต่ของเราเนี่ยจะเป็นการเลือกตั้งไปบั่นทอนในส่วนของพรรคการเมืองแต่ทางนู้นเขาไปเพิ่มคะแนนทางพรรคการเมืองอันนี้ก็เป็นวิธีเวการต่อสู้ที่แตกต่างกัน
อืม ครับ
นะครับ
อืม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  เนาะอาจารย์นี่อันนี้ก็
ก็รัฐบาลก็ทำไมไม่ประกาศให้ชัดล่ะอาจารย์ผมก็คุยกับคุณพี่หนุ่มว่าแบบอ้าวก็รัฐบาลก็พูดไปเลยสิว่ายัง
เออ
เออนั่นดิ
ไงเกาะกูดก็เป็นดินแดนของประเทศไทยนะ
ก็ใช่
อืม
ใช่เออคุณโก้เอ่อคุณหนุ่มก็ต้องไปถามรัฐมนตรีกลาโหมด้วยอ่ะใช่ไหมอย่าให้แต่ทหารเรือตอบอย่าให้แต่กตตอบเนี่ยดูความมั่นคงก็ต้องดูให้ครอบคลุมทั้งมิติใช่ไหมครับใช่ไหมเรามีรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีต่างประเทศท่านก็เป็นนักการทูตเก่าใช่ไหมครับก็อาจจะมีเรื่องกรอบหรือข้อติดขัดหรือศิลปะการไล่มนคำพูดในสไตล์ทางการเมืองอาจจะไม่เข้มข้นเนี่ยคุณภูมิธรรมออกมาเลยแมนแมนเรื่องอย่างเงี้ยชาวบ้านเข้าใจร้อน
อืม
นะครับ
คือจะไปไปใช้วาทกรรมข้างชาติขายชาติกันทำไม
นั่นน่ะสิ
ใช่มันไม่มีประโยชน์ยุคสมัยนี้มันต้องเป็นเรื่อง
ก็ ก็
partnership เป็นเรื่องหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์อ่ะเออจริงๆนะ
อืม
ณวินาทีเนี่ยเราไปไหนเราต้องใช้คำว่าหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ทางยุทธศาสตร์หมดแล้วทางธุรกิจทางด้านความมั่นคงทางด้านพลังงานเนี่ย
อืม
ต้องพูดกับเขาให้รู้เรื่องอย่าไปบอกไอ้อย่างเงี้ยปัญหาคืออะไรรู้ไหมคุณรัชพลพัฒน์พงศ์มันก็จะมีบางทีนักนักวิจัยหรือคนที่นักเศรษฐศาสตร์มองเนี่ยมูลค่าใต้ผืนดินเศรษฐกิจมีมูลค่าสองล้านล้านบาท แต่ไอ้คนแวดวงการลงทุนเขาบอกเขาไม่สามารถประเมินได้มันถึงตรงนั้นจริงหรือเปล่าแต่พอคนฟังเราก็รู้สึกโหมันหวงแหนไว้เราจะเสียเปรียบแต่เขาจริงอ่ะการประเมินค่าทางเศรษฐศาสตร์ทางเศรษฐกิจอ่ะมันถึงหรือเปล่าแล้วสำรวจแล้วจริงไหมแต่เชื่อว่าทรัพยากรใต้ท้องทะเลพิภพเรามีจริงแต่มูลค่าสินค้าเอ้ยโทษทีที่จะมาแปลงเป็นทรัพยากรทางเศรษฐกิจในอนาคตเนี่ยสูงตามที่เขาเล่าลือเล่าอ้างหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องระวังอย่างที่คุณรัชพลพูดอ่ะเอ้ยถ้าข้างชาติจนเกินเหตุแล้วมันมันขาดการพัฒนาการลงทุนร่วมกันที่จะเติบโตนะในเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือภาคประเทศไทยโดยรวมเนี่ยมันก็สูญเสียโอกาสแต่ต้องอธิบายประเทศเราจะได้ประโยชน์คือเราจะได้แบบว่าอะไรทฤษฎี zero sum game ประเทศไทยได้ทุกอย่างมันเอาพูดอย่างตรงไปตรงมาก็คงเป็นไปไม่ได้ใครเขาจะยอมเสียเปรียบถูกไหมครับเพื่อนก็ต้องอิ่มท้องอยู่สบายด้วย
ถูกครับ
เรากังวลเรื่องปัญหาแรงงานต่างด้าวเราก็ต้องสร้างงานสร้างความมั่นคงให้เพื่อนบ้านของเราเนี่ยเขาได้กลับไปทำงานได้ใช้ทักษะตามฐานานุรูปของตัวเองอย่างเหมาะสมอ่ะใช่ไหมเราจะเอาแต่เพียงผู้เดียวเนี่ยใครเขาจะทำงานทำธุรกิจด้วยอันนี้ต้องแฟร์ๆนะนะครับ
อืม
อืม
อืมอืม
ดังนั้นฝ่ายการเมืองจะต้องอธิบายว่าเราจะได้ประโยชน์อะไรด้วยเขาได้ประโยชน์อะไรด้วยนะครับ
ซึ่งซึ่ง ซึ่ง อ่าอ่า ซึ่งมันก็มีประเด็นข้างเคียงนะว่าแบบทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยพูดไปพูดมามันก็ย้อนกลับไปไอไอไอ เอ็ม โอ ยู สี่สี่เจ้าปัญหาอีกอะว่าแบบ
สี่สี่ ครับ
ยกเลิกก็ไหนว่ายกเลิกแล้วไงอ่ะก็ก็บอกมติครมก็ให้ยกเลิกแล้วแล้วก็ต่อมาต้องเข้าสภา
อ่า อืม
มันมีการเปลี่ยนแปลงซะก่อนมันก็เลยคาอยู่อย่างนี้
ครับ อืม
อันนี้ก็บางคนก็ไปดูในเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สี่สี่ ก็บอกว่าเฮ้ยใน เอ็ม โอ ยู สี่สี่ มันก็ไม่ได้ผ่าเกาะกูดนะ
อืม
ไอ้เขมรนี่มันยอมอ้อมเกาะนะ
อืมไม่ผ่า
ครับ
ใช่ใช่ ใช่ไม่ผ่าจริงเพราะตรงนี้คือต้องยอมรับคำอธิบายสมัยนั้นก็เหลวไหลของเราก็ไม่ได้เรื่องจริงๆแหละถูกไหมฮะมันทำให้คน
นะ
คิดไปเลยเถิด
ครับ
คือการตีความต้องบอกฝั่งกัมพูชาเขาถือการตีความคนละฉบับกับเราสองร้อยไมล์ทะเลของเขาของเรายื่นออกมาเนี่ยไม่เหมือนกันเพียงแต่ว่าที่มันคลาสสิกดราม่าที่เลยไหม
อืม
พื้นที่ที่คาดว่าเป็นพื้นที่ทางใช้สอยหรือเป็นที่ที่มีประโยชน์ทางพลังงานที่ขุดเจาะเนี่ยฝั่งประเทศไทยจะได้ประโยชน์มากกว่าฝั่งเขาไอ้มันอยู่ตรงนี้แหละที่เรากลัวว่าเราจะเสียเปรียบ
อ๋อมันจะนำไปสู่สัดส่วนของการแบ่งปันผลประโยชน์ร่วมกันใช่ไหมอาจารย์ว่า
แล้ว ใช่ ใช่ทรัพยากรอยู่ฝั่งทางเรามากกว่าเอาเหมือนกันเนี่ย อ่าเราจับตกกุ้งตกปลาเนี่ยเผอิญกุ้งกับปลามันมาอยู่ในบ่อเรามากกว่าฝั่งเขาอ่ะ แล้วเราไอ้คนในบ้านเราเองก็กลัวว่าไอ้กุ้งหรือปลาเนี่ยเราจะไปแบ่งให้เขามากเกินไปเราเสียเปรียบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืมอืม
ประมาณอย่างนั้นนะครับตรงนี้คือแผนที่คนละฉบับเนี่ยก็ต้องพูดเขาใช้ฉบับไหนปีคศไหนเราใช้ฉบับอะไรแล้วเคยหารือกันกี่ครั้งใช่ไหมครับประเด็นการอะไรต่างๆไม่ว่าทางกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงความมั่นคงหรือจอยคอมมูนิเก้ต่างๆยุคสมัยต่างๆเนี่ยเอาเปิดมาปัดฝุ่นสิต้องมาใช้กันถูกไหมครับเราก็ต้องคุยนะฮะเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาถูกไปใช้เรื่องการประหัตประหารทางการเมืองมันจนจนจนน่ากลัวใช่ไหมเพราะมันประเด็นอย่างที่คุณรัชพลบอกใช้เราประเด็นใช้เรื่องความคลั่งชาติความเกลียดชังจนเฝือแล้วฝ่ายการเมืองเองก็ไม่อยู่ในตั้งตั้งตั้งหลักที่มั่นคงว่าเฮ้ยผมไม่ได้ขายชาตินะผมรักษาประโยชน์ประเทศชาติอย่างสุดกำลังก็ไม่พูดไง ถูกไหมหรือพูดแล้วคนไม่เชื่ออีกนั่นก็คือการเป็นปัญหาเรื่องการสื่อสารอีก
อืม
ครับ
อืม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 อันนี้มันต้องมันต้องเป็นวงใหญ่นะมันไม่ใช่เอ่อวาระของรัฐบาลแต่ฝ่ายเดียวแล้วนะมันต้องเป็นเรื่องของชาติทุกต้องทุกภาคส่วนเนาะอาจารย์เนาะ
อืมอืม อืมอืม
อืมอืมอืมเพราะมันเพราะมันมีความหวาดระแวงคือในทางการเมืองเนี่ยมันหวาดระแวงกันสูงแหละ
จริงครับจริงครับถูกต้องครับ
ถูกไหมอาจารย์
ใช่ใช่ถูกครับแล้วก็ต้องอีกแล้วรัฐบาลเพื่อไทยอีกแล้วกับเรื่องตรงนี้กับเพื่อนทางตะวันออกเนี่ยเออก็แปลกเลยนะฮะเนี่ยมันก็ถึงแสดงว่าแสดงว่าคุณมีอะไร
อืม นะ แต่ถ้าไม่ใช่รัฐบาลเพื่อไทย ไอ้ประเด็นนี้ดูเหมือนจะจะไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่เนาะ
แล้วจะเบาลงไงเพราะว่าตัวละครตัวสำคัญเพราะอย่าลืมนะคนมันมีดราม่าคุณทักษิณเองก็เคยเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฮุนเซนจำได้ใช่ไหมครับ
จำได้ครับ
อืมอืม
นั่น digital footprint เนี่ยมันแกะกันไม่ออกไงว่าผลประโยชน์ของประเทศกับในฐานะที่ปรึกษากุนซือของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย นะโอเคท่านบอกท่านเป็นคนไทยเป็นอะไรต่างๆแต่ความรู้สึกคนที่มันไม่ชอบมันก็ตั้งแง่ใช่ไหมบางทีอาจจะละเลยความรู้สึกว่าความเป็นมืออาชีพกับความรู้สึกความเป็นชาตินิยมเนี่ยแยกจากกันไม่ออก นะครับ
อืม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 แหมเนาะมันก็กลายเป็นนะคือผมว่ารัฐบาล เพื่อไทยช้ากว่าสถานการณ์นะ นะมันมันเหมือนคล้ายๆว่าพยายามจะใช้ความสงบอะนะแต่วันนี้มันมันถูกคำถามเยอะนะเวลาแล้วเวลาออกมานี่นะฮะอ่าอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งนะอืมอืมคือไม่มาเป็นแบบทางการนะอย่างที่พี่โก้ว่าถูกไหมฮะ
ช้าเยอะครับ ใช่
คือหลายๆเรื่อง
บทบาทกระทรวงการต่างประเทศนี่จริงๆต้องชัดกว่านี้นะ
คือหลายๆเรื่องเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบเนี้ยคือคนสังคมทั่วไปวิญญูชนเนี่ยเห็นแล้วว่ากำลังจะทำอะไร
ต้องชัด
อืม
แต่พอไปถามแกจะทำงี้ใช่ไหมนิ่งไม่ตอบอ่ะผมยกตัวอย่างรูปธรรมย้อนกลับง่ายๆเลยเนี่ยกรณีแบงก์ชาติเนี่ย
อืม
บอร์ดแบงก์ชาติเนี่ยรู้กันทั้งประเทศแล้ว
อืม
ครับ
ว่าจะเอาแบบเนี้ย
อืม
แต่ลองไปถามรัฐมนตรีคลังไม่รู้เหร
อืม
เหรอเ
อ
อืม
อะไรเงี้ย
ออ นะ
อืม
กระทรวงต่างประเทศนี่เงียบนะอาจารย์นะกระทรวงบทบาทอ่ะ
แบ่งบทบาทกันเล่นใช่ ใช่ ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับใช่ครับคือต้องเข้าใจว่าตัวรัฐมนตรีท่านเป็นข้าราชการประจำมาเก๊านั้นอาจจะมีเรื่องกลัวเรื่องผลกระทบความรู้สึกหรืออะไรต่างๆใช่ไหมความเป็นเรื่องใช้ไลฟ์สไตล์แบบราชการมาตลอดแต่ฝ่ายการเมืองที่ดูแลรองนายกที่กำกับกระทรวงการต่างประเทศตรงเนี้ยหรือดูแลงานด้านการต่างประเทศเนี่ยตรงเนี้ยต้องออกมานะครับใช้ศิลปะความเป็นนักการเมืองมาช่วยมาพูด นะครับจะหวังคาดหวังว่าบทบาทของรัฐมนตรีเนี่ยผมว่าไม่ไม่เพียงพอ ถูกไหมครับ แล้วก็นี่มันก็ชี้ให้เห็นว่าความความสำเร็จหรือความล้มเหลวของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยตั้งแต่คุณเศรษฐาจนคุณแพทองธารการสื่อสารไปยังประชาชนเนี่ย ยังล้มเหลวอย่างสม่ำเสมอเอาคุณรัชพลคุณพัฒพงศ์ ถ้าคนมาถามว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเอาย้อนกลับไปคุณเศรษฐาถ้านึกผลงานไวๆเนี่ยนึกถึงอะไรได้บ้างเนี่ย สำหรับผมนะแฟร์ๆกับแกนะผมนึกถึงอย่างเดียวเลยเวลาผมเดินทางไปต่างประเทศบ่อยอะ ล่นขั้นตอนธุรกรรมทางตมการเอเอเอจดหนังสือเข้าออกอะไรต่างๆเนี่ยรวดเร็วขึ้นเยอะเลยนะครับ อันนี้ต้องยอมรับนะสมัยก่อนที่ก่อนนายกไม่มาตรวจมอนิเตอร์เนี่ยจะช้ามากติดขัดเหมือนจราจร traffic เลยตรงนั้นแต่เขาตอนหลังเนี่ยบอกเออผมบอกเออนี่ไงสิ่งที่นายกเศรษฐาทำทิ้งไว้ให้แต่คนไม่ได้นึกถึง ใช่ไหมฮะอันนี้มันเป็น big project เวลาเข้าออกประเทศไทยเนี่ยเราเข้าเข้าสะดวกคล่องตัวมากขึ้นทั้งเรานักท่องเที่ยวเองต่างประเทศเองก็สะดวก แต่ที่ผมพูดยกตัวอย่างเห็นให้เห็นอะไรนั่นเป็นผลงานที่เห็นจับต้องได้ชี้ชัดได้ชัดเจนมากนะแต่ไม่มีใครรู้แล้วก็ไม่มีใครเอามาขยายผลว่านี่ไงล่ะสิ่งที่เกิดขึ้นเห็นง่ายๆอย่างไวๆเนี่ย รัฐบาลนายกอดีตนายกเศรษฐาทำอะไรไว้ให้ทิ้งไว้ให้บ้าง เห็นไหมครับ
อืม
นี่ก็หมายถึงเนี่ยเข้าสู่เดือนที่สองเนี่ยเรายังนึกภาพไม่ออกเลยรัฐบาลคุณแพทองธารนอกจากเรื่องถูกร้องแล้วเรื่องคดีตากใบที่เพิ่งผ่านไป สดๆร้อนๆแล้วเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันมีแต่เรื่องถูกร้องเรื่องตั้งคำถามไปมากมายไงครับมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเก้ๆกังๆทุกคนก็กลัวออกมาชี้แจงแล้วว่าจะโดนบอมหรือเปล่าเผือกร้อนอีกหรือเปล่ากลายว่ามันเป็นความโดดเดี่ยวของผู้นำทางการเมืองนะอันนี้น่าเห็นใจอยู่เหมือนกัน
ครับ
นะครับ
อืมอืมแหมอาจารย์เนี่ยนึกเร็วนะนึกถึงขั้นตอนพาสปอร์ตผมนึกเร็วนี่ผมนึกถึงผ้าขาวม้ากับถุงเท้าทุกทีเลย
ก็ซอฟต์พาวเวอร์ก็ไปได้ก็ไปได้ครับโอเคครับ
อาจารย์
ครับผม
<laughs> นะครับผมอ่ะนะเดี๋ยวคงจะได้นะตามกันต่อแล้วเรื่องนี้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ยาวๆนี่ยังมีประเด็นเรื่องสัญชาติ สี่แสนคนอีกนะ
ไอ้ไอ้นี่ก็เหมือนกันไอ้สัญชาติสี่แสนคนเนี่ยผมไม่รู้นะผมดูหลักการแล้วมันถูกอะ
โอ้ครับ
เออ
แล้วทำไมกลายเป็นประเด็นที่แบบออกมาด่ารัฐบาลว่าเรื่องนี้ผมก็งงๆอยู่นะ
อืม ครับนะตกลงใครเจ้าภาพกันเนี่ยก็ยังงงๆกันอยู่นั่นนะตอนนี้นะอาจารย์เนาะ
เอาเอาว่ากันไปฮะบ้านเราเรื่องอะไรเรื่องชาตินิยมมันจุดขึ้นมันมันหูคือหูหึงตลอดอยู่แล้วคุณรัชพลพัดพงษ์เนี่ย